สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับดร.เบกาพังจาก AHC นะครับล็อตดีมทอยนะครับหรือว่าล็อตไทยนั่นเองครับ นี่ครับ A นะกล่อง A นะ ดร.เบกาพังตัวจริงนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับด้านหลังกล่องครับ นี่ล็อตไทย แล้วก็ line up ของตัวนี้นะครับ ก็เซตนี้นะจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็จะมี 5 กล่องต่อเซตนะ ซึ่งจะมีตัวเด็ดๆก็นี่เลย ผมว่าเด็ดทุกตัว เอาจริงๆนะ แต่ว่ากล่องนี้เป็นของดร.เบก้าพังเขาก็จะตรงกับหน้ากล่องนี้นะครับ นี่โอเคเราก็จะดูได้ แบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่าครับว่าข้างในจะสวยแค่ไหนนะครับ เราก็จะเลือกแกะที่ก้นกล่องนะครับ อย่างนี้นะครับเบาๆ ไม่ต้องรีบครับ อย่างนี้นะครับ ชื่อ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ นี่ครับไปดูพร้อมกันเลยปุ๊บมาเจอแบบนี้นะครับ แกะแล้วจะเจอแบบนี้ ชึบชึบโอ้โห เห็นหมูอะไรไหมครับ Apple ครับ ดร.เบก้าพังมาแล้ว โอ้ย รอมานานครับ ผมรอมานานตัวนี้มี 3 ชิ้นต่อกล่องนะครับ นี่ดร.เบก้าพังโอ้โห หัวแอปเปิลเด่นมากๆเลย นะครับ ลิ้นยาวมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่าครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ เป็นร่างจริงของดร.เบก้าพังนะ เดี๋ยวดูพร้อมกัน นะครับ มีเสาด้วยนะครับ แล้วก็ ฐานนะครับ ใครสั่งเซตนี้ไปผมว่าคุ้มมากๆครับ เพราะว่าตัวละครใหม่หมดครับ แน่นอนครับ พลาสติกนะครับ พับเก็บนะครับ ให้เรียบร้อยครับ ห้ามทิ้งนะครับ ห้ามทิ้ง ย้ำอีกที ใครเป็นสายเก็บห้ามทิ้งนะครับ นี่ เพราะว่าถ้าเวลาเรา ให้คนอื่นต่อไปของจะได้ครบๆนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโมเดลกันบ้างดีกว่านะครับ ด็อกเตอร์ <laughs> ครับ สวย อุ้ย ทำไมขาผมเบี้ยวอ่ะ อุ้ยขา แบบเล็กมากนะ ระวังนะ ระวังมันหักนะ เนี่ยขานี่แบบเล็กมากนะครับ แล้วก็เบี้ยวของผมเบี้ยวหน่อยนะ จริงๆ มันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค มาดูหน้าของดร.เบก้าพังก่อนนี่ ลิ้นยาวมากดู โอ้โห ลักษณะการออกแบบของดร.เบก้าพังอาจารย์เหมือนจะ refer มาจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะ ลักษณะคล้ายกันมาก มีหนวด มี ผมขาวลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับด้านหลัง โอ้ SSG ด้วย ครับ ส่วน Apple เนี่ย โอ้โห หัว Apple แต่ หัวนี้มาทำเป็นแบบไอ้นี่ดื้อๆเลย <laughs> ตลกดีนะครับ แล้วก็ชุดนะครับ ชุดสีชมพูลายจุดนะครับ นี่ แล้วก็เสื้อคลุมเป็นธีมของนักวิจัยนะ ก็เสื้อกาวนะ โอเคครับ ก็มาดูรองเท้ากันบ้าง รองเท้าจะเป็นสไตล์แบบ อะไรนะ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ นี่ถ้ากดตรงนี้แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ นี่เป็นการพ่นนะ โดยรวมสวยมากๆครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวตาปั๊มให้ดูก่อนนะครับ ตาปั๊มจะอยู่ใต้ผ้าคลุมนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ อาจจะดูยากหน่อยนะ ก็จะพยายามส่องให้เห็นละกัน นี่นะครับ ตรวจสอบได้ตรงนี้เลยนะครับ detail รองเท้านะครับ detail รองเท้าเหมือนในหนังมังงะเลยนะครับ ถึงมองไม่เห็นเขาก็ทำมาให้นะฮะ นี่ สวยครับ คุ้มค่ากับการรอคอยนะฮะ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู step ถัดไปก็คือ ตัวเสานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะมีเขียนไว้ด้วย A นะครับ A A แล้วก็ต่อไปครับ ก็จะเป็น ฐานของเขาครับ อันนี้เป็นล็อตไทยนะเพื่อนๆนะ ก็จะเขียนแบบนี้นะ นี่ เห็นไหมครับ โอเค ใสๆนะครับ ฐานจะใสอย่างนี้นะ มองเห็นได้อย่างนี้เลยนะครับ มา ต่อไปครับ ก็มาประกอบกันบ้างดีกว่านะครับ โอ้โห ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เสียบนะครับ ของดร.เบกาพัง ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาฐานเข้ามาวางใส่นะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ แน่นนะ ฐานแน่นดี โอเค ขาผมเบี้ยวไปนิดนึง แต่ก็โอเค ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ นี่ครับ เดี๋ยวลองไปจัดเซตดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ดูกันจัดแสงจัดสี โอเคครับ ไปครับ เอาละครับและนี่ก็คือด็อกเตอร์เบก้าพังนะครับ นี่อย่างสวยฮะ ดูรายละเอียดดูรายละเอียด โอ้โห นี่ครับชุดของเขาครับดู เสื้อ นี่ ห้องแลบ แต่ผมชอบที่สุดก็คือ <laughs> นี่ครับหมวกแอปเปิล <laughs> ฮาจริง นี่ได้มาแล้วสำหรับด็อกเตอร์เบก้าพังนะครับ รายละเอียดดีนะครับ โดยเฉพาะ Apple นะทำออกมาได้น่ารักดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวสำคัญที่เราต้องมีเพราะว่าเป็นบุคคลสำคัญนะ ออกมานิดเดียวแต่ว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับ สามารถเอาไปเล่นเซตได้หลายอย่างนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะเบก้าพังกับ นี่ เซราฟิมของเขานะครับที่เขาสร้างขึ้นอย่างเงี้ยนี่เป็นไงดูดิ ก็สวยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม สวยเลยนะ เนี่ย นี่เห็นไหมสวยมากๆเลย นะครับ เล่นหลายๆอย่างครับไปเล่นกับ ตัวที่เป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะไปจับเล่นคู่กับตัวโคลนของเขาอย่างเงี้ยก็ได้ เนี่ยครับ มันก็เล่นได้เยอะนี่ครับถ้าใครมีด็อกเตอร์เบก้าพังครบๆนะแล้วก็จับมา ไอเนี่ยจับ มาวางเรียงกันแล้วก็จัดเป็นเซตนะครับก็ถือว่า สวยเลยครับ ตัวนี้ยังไงก็ต้องมีนะฮะผมบอกเลยว่ายังไงก็ต้องมีนะครับ นี่ฮะ เหมาะมากๆสำหรับการเอาไปจัดเซตนะครับเซตกลุ่มนักวิทยาศาสตร์เซตกลุ่มดรเบก้าพังเซตเกาะเอ็กเฮดอย่างเงี้ยครับก็คือแบบได้หมดเลยนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับดรเบก้าพังครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ